สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ map Ophelia นะผมวันนี้จะมาเล่น Ophelia Chapter 2 ต่อจาก part ที่แล้วกันเลยดีกว่าไปกันเลย Ophelia Chapter 2 ข้างหลังคุณ โอ้แม้แต่เกมยังหลอกเราอะแล้วอะไรมันจะไว้ใจได้วะหาวาล์วทุกสีที่มีสีสัน วาล์วหายไป ผี
ผมอยู่ในห้องไฟ
มีผีเครื่องมันสั่นสู้เอาส้ม สีน้ำเงินสีน้ำเงินใส่แล้ว สีส้มใส่แล้วเอาดิผีเอาดิผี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  โอ้ ผีคานเอาดิผีคานกูไม่แคร์ด้วยกูไม่สนด้วยกูจะเก็บ <laughs> มึงทำอะไรกูได้ปะล่ะสีไม่ถูกต้องอ้าวเอาอันไหนวะเนี่ยตากูบอดสีหรือว่าอะไรวะหรือวาล์วนี้ไม่มีจริง มีวาล์วปลอมด้วยเหรอ เฮ้ยเจอวาล์วสีขาวเจอวาล์วสีขาว มีสีม่วงด้วยโอ้ไอมีวาล์วปลอมด้วยเหรอดิ อุ้ยผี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  ผี
ที่เหลือวาวเขียวสองอัน ใส่แล้วหมุนด้วยสิพี่
เอาเหรอ หมุนได้เหรอ เอาดิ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  เขาเรียกสั่นสู้
เขียว
อุ้ยอันนี้ตกใจหมดอีกเฮ้ย แม่งอยู่ๆก็โผล่มาไอ้ห่าตกใจหมด
ใจเหมือนกันเลย
วาวเขียวต้องเก็บ2อันดีนะพวกกูมา2คน อย่าลืมปิดประตู ปิดยังไงล่ะเฮ้ยปัญญาอ่อน3นายต้องไปกดรหัสให้เป็น3แล้วมั้งบางทีฉันควรหยุดพูดเรื่องตลกและแนะนำกับตัวกับเขาบ้าง ไม่รู้มันตลกจังเลย3แล้ว3แล้ว3แล้ว เอ้ยในเหลือง1เขียว4เอาดิเปิดเขียวเลยเดี๋ยวพี่ไปหา1มีแดงด้วยเอาดิมีแดงด้วยมีแดงด้วยแดง2เอาดิเอาแดง2แดง2เหลือ1อยู่แล้วเหลือ1อยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่2 2 2
คนเปิดดีปะ
เสียงอะไรวะ
ทางนี้
อ๋อตอนนี้ เฮ้ยอะไรอะ อย่ามีคัสซี่แบบนี้เฮ้ยรู้จิตใจคอไม่ดี
วิ่งเหรอ
กูว่าทางออกปลอม กูว่าแล้วเห็นไหมกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว อย่าวิ่งใส่ผีอีกนะอย่าวิ่งใส่ผีอีกนะ เอ้ยมันเดินช้ามันเดินช้ามันเดินช้าโทษทีว่าน้องมึงไม่ให้ stamina กูมากูก็วิ่งยาวอ่ะอุ้ยอย่าวิวอย่าวิวใจวิวใจวิว รอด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 อย่าหันดิหันหันน้ำไผ่เปิดเปิดไป ไปสิเปิดไอ้ปุ่ม มึงติดดิวะติดมึงติดสิให้ไอ้ปุ่มเฮ้ย ไฟ
เฮ้ย
เอาโดนไฟเผาตายเสย มันผีภาษาอะไรโดนไฟเผาตายวะ
อะไรอะเอายามันแดงอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นหญ้าย้อมแมว
ที่เอามาถึง ยาสีขาว
<laughs> หญ้างอก <laughs> ไอ้หญ้างอกไม่ใช่กูพังเหรอวะไอ้ห่าไม่สว่างเลยน่าสนุกมากที่เห็นคุณกำลังกังวลและสับสนอยู่แต่อย่ากลัวฉันอยู่ตรงข้างคุณในความมืดหรือไม่ใครจะรู้บางทีคุณอาจจะกลายเป็นโรคหลงระแวงมากขึ้นหลังจากที่ Ophelia จับคุณไปและฉันจะอยู่ที่นั่นตลอดเวลาเพื่อคุยกับคุณเพราะมันสนุก วิกล่องลับคุณจะเลือกภารกิจ20 บาทหรือกล่องปริศนาต้องการเครื่องตัดต้องการกุญแจสีขาว
กุญแจอยู่ในร้านเอง
เอ้าอนุญาตเข้าถึง บริการเท่านั้น และอนุญาตแค่พนักงาน แฉลงเอาไปงานตรงนี้มั้งนี่ไงนี่ไงนี่ไงป้างเดียวแฉลงพังกูว่าแล้ว หุยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอะ ต้องพิสูจน์ปะ ไอออดี้มึงทิ้งกูไอออดี้มึงกลับมาโดนกับกูเดี๋ยวนี้ไอห่า เฮ้ยมึงกลับมา กูวิ่งเข้ามาดูมึงแม่งปิดประตูไอ้เลวเว้ย
ไม่รู้พี่แม่งจะวิ่งออกมา
ไม่พี่ต้องการความตื่นเต้นต้องให้คนดูได้รับความตื่นเต้นกับกูพี่รู้คนดูคิดในใจพี่เข้าไปเลยพี่เข้าไปเข้าไปกูรู้คนดูยังไงก็ต้องคิดอย่างนี้พี่จัดให้
ความได้ ขอแจ้งหน่อยนะครับ
อ่ะอ่ะ อ่ะ คุณจะเลือกภารกิจ20 บาทหรือกล่องปริศนาอ้าว
ต้องเลือก
กดจึ๊ก วิทยุลั่น ปิดปุ๊บหันหลังไปเจอปั๊บ
น่าจะใช่
หันหลังควับ ไม่มี หันกลับมาเจออ้าวไม่มีเฮ้ยรถเฮ้ยอะไรคัตเตอร์ มองฉันแล้วมึงอยู่ไหนอะ
ต้องหา
อ๋อนี่ผีอยู่นู่นอ๋อถ้าเปิดกล่องแล้วไม่ใช่มันจะกลายเป็นกากบาทใช่ไหม กูไม่ตกใจเลยเห็นมึงแล้ว อุ้ยฟันเฟืองอ๋อใช้ฟันเฟือง2น้ำ2ไฟฟ้า2นี่น้ำอีกอันหนึ่งตอนนี้ขาดเฟือง1ไฟฟ้า1
อยู่ในร้านหรือเปล่าล่ะ
ใช่เหรอมันอยู่ในร้านเหรอ เอ้าเจอกล่องสายฟ้าเฉยเลยวะ ขาดเฟือง1เอาดิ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 ช่วยด้วยเอาดิ เจอฟันเฟืองร้อยเสร็จแล้วไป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 มึงมาไหนนี่ โอ้โหล็อกตามระเบียบ
แกเปิดแล้วแหละ
รู้สึกถึงอะไรไปโอ้ยกูว่าแล้วไงกูก็ว่าอยู่สัญชาตญาณกูมันบอกว่ามีอะไรแปลกๆกำลังจะพูดเลยมันโผล่มาทันทีเลยเขาถามวิธีเปิดห้องอย่าย้ายหาบัตร7อันเนาะ เจอ1
โคตรมัว
อ๋อมันไม่เข้ามาข้างในเหรอดิมันไม่เข้าข้างในหรือเปล่าไม่เข้าก็ มีติดบั๊กอ่ะดิเจอบัตรเหลืองอ๋อน่าต้องหาบัตร7อันเอาดิมีแดงกับเขียวดิอ๋อเปิดประตูข้างบนเหรอ
แล้วต้องมาตอบพัดเดียว
อ๋อให้สับคันโย7อัน เหลือน้ำเงินอันเดียวแหละเอามาสับดีเปิดให้ เสร็จหมด ว้าวกระจอก ปลดล็อกห้องผู้อำนวยการจ้าเอ๋สวัสดีครับผู้อำนวยการ หันหน้าหันหลังไม่มีหันซ้ายหันขวาไม่มีหันหลังชัวร์ เฮ้ยแผนที่มีอะไรอะ อะไรอะ โครงการฝันร้ายสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันไร้ประโยชน์มากๆเลยทำไมไม่ยอมแพ้ล่ะง่ายกว่านี้อีกค้นหาวิธีกำจัดก้อนไม้ต้องใช้แฉลงปะแฉลงจริงด้วย
ใช่ใช่แล้ว
อ๋อช่วยขุดได้ช่วยขุดได้ช่วยขุดได้เอ้ยนี่ไงแฉลง ลงน้ำเหรอดิไฟฉายเราไหมทนทานชิบหายเลยวะดิตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
สวัสดีครับตัวเธอเธอจ๋า ตัวเธอไปไหนแล้วตัวเธอ
แดงสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะ
อ๋อดูสีเหรอเงินสามเหลี่ยมเขียวสามเหลี่ยม เอ้าไบโอ DG0 ฉบับแรกของซีรีส์ตุ๊กตาไบโอ รูปโฉมสูงสีผิวที่ไม่ซ้ำกัน ความเสถียรไม่เสถียรมาก พฤติกรรมก้าวร้าวต่อผู้ผลิต สามารถสนทนาได้ การผลิตหยุดลงหลังจากเกิดเหตุ โครงการฝันร้ายสามารถใช้งานได้แต่อาจเป็นอันตราย ต้องการบัตรขาว
ต้องการไว้
เขียวสามเหลี่ยม
นี่มัน
ไบโอ DG2 เวอร์ชันปัจจุบันของซีรีส์ตุ๊กตาไบโอ ลักษณะสวมชุดขนาดเดียว ความเสถียรสูงสุดของเวอร์ชัน พฤติกรรมคิดวิเคราะห์สามารถสนทนาได้ การผลิตการดำเนินการอยู่การผลิตขนาดย่อมเนื่องจากต้นทุนโครงการฝันร้ายไม่แน่นอน แดงสามเหลี่ยมเฮ้ยคือการขาว เรียบร้อย น้ำเงินกลม นักวิทยาศาสตร์หากคุณได้ยินเสียงหรือเห็นสิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นภาพหลอน แสดงว่าคุณได้รับผลกระทบจากโปรเจกต์ความสยองขวัญแล้ว แต่ในห้องเก็บของมีเข็มฉีดยาเพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้โปรดทราบว่า น้ำยาดังกล่าวยังเป็นตัวทดลอง
พี่ มา
นักวิทยาศาสตร์อาจมีความเสี่ยงเช่นต้องเผชิญกับสปีชีส์โปรเจกต์ฝันร้ายในสมองหรือสิ่งอื่นๆอีกมากมาย แม่งเอ้ยให้กูเสือให้กูหันหลังมาดูด้วยนะ <laughs> เอาถูกเฉย ข้อผิดพลาดเป้าหมายวางระเบิดทั่วโรงงาน ข้อผิดพลาดโครงการฝันร้ายสามารถใช้งานได้ ให้เอาระเบิดไปวางทั่วโรงงาน วางระเบิดเลยหรือ
โอ้แล้ววางเสร็จต้องวิ่งกลับมาเก็บใหม่
กลายเป็นมือวางระเบิดไปแล้ววะเอออดีตัวเธออยู่นี่อดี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 เยอะอย่ามุดมุดกูมุดกูมุดกูไม่รู้กูมุดตัวเธออย่าถ่ายอย่าหักคอเราเลยตัวเธอ
กูเดินไปไม่ได้ผีติดท่อ ไอ้เอาผีติด แล้วกูเดินไป เรื่องหลังไปอะไร
เฮ้ยอดีอดี อดีไออดีไบโอ DG1 เวอร์ชันถัดไปของซีรีส์ตุ๊กตาไบโอลักษณะสวมชุดขนาดต่างๆความเสถียรไม่ค่อยเสถียรเพื่อการทุกที่สุดนะ แก้ปัญหานี้โครงการฝันร้ายไม่สามารถใช้งานได้
ระเบิด
ไปกันเลยหุย อะไรอ่ะ คุณจะไปที่ไหนคุณคิดจริงๆหรอว่าฉันจะปล่อยให้คุณออกไปแบบนี้คุณลืมไปแล้วทั้งที่ฉันสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด คานไปสิ คานไป คาน
เหมือนโดนจับ
ยังรอดเหรอ
เลือดได้ไง
เราทนระเบิดเหมือนไฟฉายตากบ โดนกบไปแล้วโดนกบไปแล้ว
ที่มือผมนี่คืออะไร
ไปจะไปขโมยของเขามาอีก
หลักฐาน
หลักฐานว่าเราเป็นคนวางระเบิดเขาอะนะ
เป็นไหมอ่ะ
ว้ากลับบ้านสบายใจจังอุ๊ยนี่มันหลอดยานะเนี่ยที่ทำให้เราประสาทหลอนนะอู้มึงเข็มขนาดนี้มึงเทียมทะลุแขนนะกูบอกอะ เอา
อย่าหลอกคนโง่
จบบทที่2
โปรดติดตามตอนต่อไป